สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแกะพัสดุกันอีกแล้ว วันนี้มีมา3พัสดุนะคะ ก็มีไม่มาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ซองแรกเลยค่ะ เอาอันนี้ก็เถิบไปก่อน อันนี้นะคะมาจากแอคนี้นะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น give away นะคะ ครบรอบ1ปีปรมาจารย์นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปแกะ ค่ะทุกคนเป็นโปสการ์ดนะคะ นี่ น่ารักมาก ก็คืออันนี้เป็น give away แล้วก็จะมีอีกพัสดุหนึ่งจากแอคเดียวกันนะคะ เป็นของที่เราสั่งนะคะทุกคน แต่ว่าเขาส่งเป็น give away มาให้เราก่อน ก็คือน่ารักมาก ค่ะทุกคนพัสดุนี้จากร้านเดียวกับเมื่อกี้นะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นของแถมนะคะทุกคน เป็น โปสการ์ดเซียวจ้านนะคะ น่ารักอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโปสการ์ด fan art มาอีกแล้วนะคะ เป็นน้องเถียน กับพี่จ้านหรือเปล่า นี่นะคะ ค่ะทุกคนของที่เราสั่งไปนะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อนะคะทุกคนมันคือเสื้อการกุศลของพี่จ้านนะคะ ก็คือรอบแรกอะหมดไวมาก คือรอบแรกอะเราพีไม่ทันนะคะทุกคนก็เลย รอพีรอบ2แล้วก็เพิ่งได้เสื้อมานะคะ เดี๋ยวขอดูเนื้อผ้านิดนึง อุ้ยมันเป็นแบบเขาเป็นซองซิปล็อกมาให้แบบอย่างดีเลยอะทุกคน คือแบบ มันไม่ใช่ซองแบบปกติที่เราเห็นที่มันจะเป็นแบบกาวใช่ไหมคะ แต่นี้เป็นซิปล็อกมาให้ ทุกคน เนื้อผ้าใช้ได้อยู่นะ คือสีในกล้องมันอาจจะเพี้ยนๆนะคะทุกคน แต่แบบ ของจริงมันสว่างมาก ก็เดี๋ยวเราไปดูพัสดุสุดท้ายกันเลยค่ะ พัสดุสุดท้ายนะคะจากร้านนี้ ค่ะทุกคนของที่เราสั่งไปนะคะ เป็น standee นะคะ เป็นแบบเทศกาลวันบ๊ะจ่างนะคะทุกคน ใช่ไหม ถ้าเราเรียกไม่ผิดนะ เราว่าใช่ เราว่าใช่แหละทุกคน ก็อันนี้เป็น เว่ยอิงนะคะ กับหลานจ้าน ก็น่ารักมาก อันเนี้ยเราก็เลยพีไป แต่แบบทำไมวันนี้สีในกล้องมันเพี้ยนๆก็ไม่รู้อะ คือแบบ น่ารักมาก ค่ะ ค่ะทุกคนที่เรามาแกะวันนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะ มีเสื้อการกุศลที่พี่จ้านออกแบบเองนะคะ แล้วก็มี standee ปรมาจารย์ แล้วก็เป็น give away นะคะ ครบรอบ1ปีปรมาจารย์นะคะ ก็ ฝากถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะทุกคน ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามนะคะ